ก็ ถ้าสมมุติว่า มีการขยายห้องหรือไม่ก็ มีจำนวนทีมเพิ่มมากขึ้นก็จะเพิ่มโอกาสให้คนไข้มีมีมีชีวิตรอดเพิ่มมากขึ้นค่ะ เนื่องด้วยโรงพยาบาลหาดใหญ่มีข้อจำกัดในเรื่องของอุปกรณ์ทางการแพทย์แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นบุคลากรนะคะแล้วก็ เหมือนคนไข้ที่เราเซตไว้บางทีมันจะมีระยะเวลาที่ทำให้คนไข้สามารถรอดชีวิตได้ค่ะเราเซตเคสไว้แต่ว่าด้วยระยะเวลา ที่ที่ต้องใช้เวลาในการทำหัตถการเพราะว่าอันเนื่องมาจากมีห้องจำกัดมีบุคลากรน้อยค่ะก็พอเราติดต่อกลับไปก็คือ ปรากฏว่าคนไข้ก็เสียชีวิตแล้ว ก็ถ้าเกิดว่ามี เทคโนโลยีมีเครื่องมือที่ทันสมัยก็สามารถ ช่วยเพิ่มคุณภาพชีวิตของคนไข้เพิ่มโอกาสในการอยู่รอดถ้าสมมุติว่าเราสามารถลดระยะเวลาหรือว่า แก้ไข ข้อจำกัดตรงนี้ได้ก็เขาเขาน่าจะจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีกว่านี้ค่ะ